ผู้ป่วยเบาหวานมีอาการปวดขาและชาที่ปลายเท้า ทานโปรตีนได้ไหมคะท่านอาจารย์
ทานโปรตีนไม่มีข้อห้ามอยู่แล้วครับในกรณีนี้นะครับ ย้อนกลับไปรายแรกที่เขาบอกว่าเขาทานโปรตีนแล้วน้ำตาลเขาลง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับท่านอาจจะได้ประโยชน์ทางด้านนี้แต่ว่า
อืม
ยังไงเนี่ยอยากให้ผู้ป่วยเบาหวานทุกคนช่วย นะครับช่วยลดการกินน้ำตาลและผลไม้ลง ถ้าท่านช่วยเรื่องนี้มันจะช่วยกันเป็นทอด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 มาจนถึงปัญหาของท่านทุกอย่างเลยเพราะเมื่อน้ำตาลลงทุกอย่างมันจะควบคุมและแก้ไขได้ง่ายขึ้นน้ำตาลน้ำตาลทรายในตู้กับข้าวเราหรือบนโต๊ะกินข้าวเราเนี่ยภาษาวิทยาศาสตร์เคมีเขาเรียกว่าซูโครสซอโซสระอู
ค่ะ อืมค่ะ
ซูโครส พอเราไปเปิดดูผลไม้น้ำตาลในผลไม้ก็เป็นซูโครส
อืม
ซอโซสระอูเหมือนกัน
ค่ะ
เราจะบอกว่าน้ำตาลทรายไม่เหมือนน้ำตาลในผลไม้เราก็พูดไม่เต็มปากนะครับมันเป็นน้ำตาลสูตรเคมีเดียวกัน
อืม
แตกตัวแล้วให้กลูโคสกับฟรุกโตส
ค่ะ
ฟรักโทสอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ
อืม
คุณจะบอกว่ากินผลไม้แล้วน้ำตาลไม่ขึ้นเนี่ยหรือขึ้นไม่มากผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะเพราะเราก็เห็นมาอยู่ว่าคนไข้กินทุเรียนกินส้มเนี่ยน้ำตาลก็ปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลย เอาเป็นว่าก็เพื่อตัวเองนะครับเบาๆหน่อยครับผม